สวัสดีครับเพื่อนๆเกษตรกรครับ นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูไร่อ้อยของผมนะครับ ที่อยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ ผมได้ลองทดลองนะครับ หว่านใบหยกนะครับ ผลที่เห็นนะครับ ก็คือว่าผมมาหว่านวันที่ 29 ครับ ตอนนี้ประมาณ 5 วันนะครับ ผลที่เห็นนะครับ มาดูเลยครับ ดูครับดูเอาต้นนี้ก่อนนะครับ ต้นที่แย่ครับ นี่ครับคือต้นนี้ครับก่อนเมื่อวานนี้ครับคือแบบต้นตายเลยนะครับไอ้ที่ว่าที่ตายก็ตายไปนะครับเนี่ยแต่การแตกกอน่ะสังเกตได้ก็คือว่ามันแตกเพิ่มครับนี่ครับ คือแตกออกมาเพิ่มเลย คือไหนที่รอดนี่แตกอันนี้ใหม่เลยครับ แตกใหม่เลยครับเราดูอันนี้ครับ อันนี้คือแบบมีน้อยๆครับ ดูว่ามันแตกขึ้นมาครับ การแตกกอนี่ดีมากเลยครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับไอ้คือคนใหม่นะครับหว่านผิดวิธีครับไปหงายกล้องครับ มันก็เลยแบบว่า ส่วนใหญ่จะไปตกตรงกลางร่องซะมากกว่า มันไม่ตกตรงร่องอ้อยครับ แต่ขนาดว่าตกตรงกลางร่องนะครับ ก็ยังเห็นผลขนาดนี้ครับ นะครับ ดูครับ ครับที่ของผมนะครับ ตรงนี้ด้านนี้จะเป็นเนิน ทุกปีเนี่ยตรงนี้จะไม่ค่อยดีครับนะครับ จะเห็นว่ามีหินมีอะไรอยู่ครับ นะครับ ขึ้นนะครับ คือขึ้นเลยครับ เห็นเขียวเลยครับ แต่เสียดายก็คือว่าไม่ได้ถ่ายก่อนหน้าที่จะมาหว่านเพราะว่าอ้อยมันเป็นยังไงครับ แต่สังเกตดูได้ครับ แม่ยังเปลี่ยนแม่ยังตกใจนะครับ แม่มาดูครับตรงนู้นแม่ครับกำลังมาดูนะครับ ดูครับ คือเห็นได้ชัดเลยครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงครับ นะครับ อัตราส่วนที่ผมใช้นะครับ ก็คือว่าตอนนี้ครับผมยังใช้ใบหยก1กระสอบครับ ต่อปุ๋ยยูเรีย10 กิโลครับ ขนาดว่าไม่มันผิดหูผิดตาเลยครับผิดหูผิดตาจากยูเรียด้วยครับ มันการแตกกอมันดีมากครับ เดี๋ยวนะครับ ถ้ามี อะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายอัปเดตมาให้ดูครับ เดี๋ยวผมจะไปหว่านกับข้าวอีกครับ เดี๋ยวถ้ามีข้าวเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกครับ ขอบคุณครับ